สวัสดีค่ะ วันนี้ธิดานาคีจะพาทุกท่านมาชมสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ อีกหนึ่งจุดนะคะ เป็นจุดที่สี่ หนึ่งในสี่ขององค์ปู่พญานาคที่คุ้มครองดูแลปกปักรักษาที่สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้ จากบรรยากาศโดยรอบนะคะ จะเห็นว่าทางเข้าจะเป็นป่าค่อนข้างที่จะจะทึบพอสมควรนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสถานที่ อันศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้นะคะ ไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่อยู่ลึกที่สุดนะคะ ในบรรดาทั้งสี่จุดนะคะ ที่ เป็นจุดขององค์พญานาค จะสังเกตได้ว่า ตรง ตรงนี้นะคะ จะไม่ค่อยมีรูปปั้นที่มี รูปงูหรือว่ารูปองค์พญานาคมากเท่ากับศาลที่อยู่ด้านนอก เนื่องจากว่าใครที่จะเข้ามาถึงจุดนี้ได้คือคนที่มีบุญบารมีมากจริงๆต้องขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะคะ เพราะว่า หลายคนก็มาแล้วก็หลง แล้วก็ต้องกลับไป แต่ก็หลายคนที่มาจนเจอท่าน นะคะ ท้าววิรูปักโขจะเป็นสัญลักษณ์สีทองค่ะ มีเศียรทั้งหมดเก้าเศียรนะคะ ลูกแก้วที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าหรือว่าด้านเศียรของท่านจะเป็นสีทองเช่นกัน จะอยู่บนฐานดอกบัวนะคะ ฐานท่านจะเป็นดอกบัวสีแดงชมพู นะคะ ม่วงอมชมพูค่ะ จะอยู่ที่สระ กลางน้ำ ด้านนี้เลย แล้วเดี๋ยวธิดานาคีจะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศโดยรอบๆกัน จะมีต้นต้นโพสองต้นนะคะ จะเป็นโพคู่ คาดว่าน่าจะทำการปลูกตั้งแต่ครั้งแรกที่มีการตั้งศาลแห่งนี้ขึ้นมา เพราะว่าดูจากลักษณะต้นโพแล้วเป็นโพโพตาโพยายหรือโพเงินโพทองนั่นเองค่ะ จะโตไล่เลี่ยกันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นศาลตายายหรือศาลเจ้าที่ คุณยายกับคุณตามีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกๆศาล โดยเฉพาะศาลนี้ที่ไม่เหมือนใคร คุณยายจะชะโงกหน้ามองเรานะคะ เปรียบกับเหมือนกับคุณยายมีชีวิตจิตใจจริงๆนะคะ คุณตาก็ใจดีมากๆนะคะ คุณยายจ๋าหลานกลับมาเยี่ยมคุณยายกับคุณตาอีกแล้วนะคะจำหลานได้ใช่ไหมคะ หลานมาที่นี่น่าจะประมาณครั้งที่ห้าได้แล้ว และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หลานขออนุญาตเก็บภาพแล้วก็เก็บบรรยากาศสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เพื่อที่จะให้ลูกหลานพญานาคที่มีความศรัทธาในองค์ปู่องค์ย่าได้มีโอกาสเข้ามาสักการะกราบไหว้บูชา เพราะปลอดภัยค่ะ ในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่าน อยู่กับ ป่าอยู่กับ อากาศที่บริสุทธิ์นะคะเป็นสถานที่ขององค์ท้าววิรูปักษ์นะคะท้าววิรูปักโขนะคะเป็นพญานาคที่ดูแล ดูแลพญานาคทั้งปวงทั้งสี่ตระกูล นะคะบรรยากาศโดยรอบ ก็จะเงียบสงบ แสดงว่าท่านชอบความเงียบสงบก็เป็นได้นะคะ ใครที่ได้เข้ามาถึงจุดนี้นะคะบอกได้เลยว่า ไม่ธรรมดาจริงๆและใครที่ได้ดู ช่องนี้ดูคลิปนี้ของธิดานาคี สามารถอธิษฐานขอพรกับองค์ท่านได้เลยนะคะ ใช้กระแสจิต ใช้ดวงจิตของท่านทำสมาธิแล้วส่งผ่านมาบอกท่านที่นี่นะคะ ในบรรดา สี่จุดนะคะมีองค์ปู่ศรีสุทโธ ปู่อนันตนาคราชปู่มุจรินและปู่วิรูปักโขค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องธิดานาคีด้วยนะคะและธิดานาคีจะพาทุกท่านไปยังสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์อันเป็นมงคลกับพวกเราเหล่าพญานาคนาคีนาคาทั้งหลายที่มีความศรัทธาด้วยใจอันบริสุทธิ์ขอบุญบารมีในครั้งนี้ที่ลูกที่หลานคนนี้ได้นำพาทุกท่านมาชมสถานที่แห่งนี้ขอองค์ปู่วิรูปักโขจงปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราให้มีสุขภาพดีรอดพ้นจากโรคภัยหรือว่าโรคร้ายทั้งปวงด้วยเถิด